บริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชน เป็นบริษัทของคนไทย ที่นำนวัตกรรมทางการค้าระบบโมเดิร์นเทรดมาปรับใช้กับร้านค้าวัสดุก่อสร้างตกแต่งบ้านและสวน ที่รวมเอาสินค้าในกลุ่มต่างๆ เช่น กลุ่มสินค้าโครงสร้าง ปูนซีเมนต์ กระเบื้องมุงหลังคา เหล็กเส้น เหล็กรูปพรรณ สุขภัณฑ์และกระเบื้องเซรามิก สีและเคมีภัณฑ์ โคมไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้า ระบบประปา ประตูหน้าต่าง ไม้อัดและไม้แปรรูป เฟอร์นิเจอร์ เครื่องมือช่าง สินค้าฮาร์ดแวร์ และอีกหลากหลายกว่าแสนรายการนับล้านชิ้น ครบภายในอาคารเดียวกัน เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้า พร้อมระบบการจัดเก็บและจ่ายสินค้าอัตโนมัติ Automate Storage Retrieval System หรือที่เรียกว่าระบบ เอ เอส อาร์ เอส เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการลูกค้าอย่างรวดเร็วและแม่นยำ นอกจากนั้นลูกค้ายังสามารถขับรถมาถึงพื้นที่ขาย หรือ Drive Thru โดยเลือกซื้อสินค้าและสามารถนำกลับได้ทันที Global House ได้เปิดดำเนินการสาขาแรกที่จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อปลายปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาที่เกิดภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ด้วยนโยบายคุณภาพของ Global House ที่มุ่งเน้นตอบสนองความต้องการของลูกค้า ทั้งในรูปแบบที่แตกต่างจากร้านค้าวัสดุทั่วไป ทำให้ Global House ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ และเติบโตอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ Global House ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามานานกว่า ยี่สิบ ปี นอกจากนี้ Global House ยังวางแผนที่จะดำเนินการขยายสาขาให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจ ที่จะทำให้บริษัทสยาม Global House จำกัดมหาชน ได้เป็นบริษัทที่แข็งแกร่งในทุกๆด้าน และเติบโตอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้รับความเชื่อถือจากลูกค้า บริษัทจึงเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากความสำเร็จทั้งด้านการบริหาร จึงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพของบริษัท ที่ก้าวเข้าสู่ความเป็นบริษัทของคนไทยอย่างแท้จริง Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ